อึ๊บแล้วก็เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ หุยเยอะนะครับผมโอ้โหรอบนี้ได้เก้าสิบแปดทิชชู่เลย เยอะมากครับผมอุ้ยมีโอกาสที่จะขึ้นสี่ร้อยโอ้โหอีกแค่สามสิบครับผมจะได้ห้าร้อยทิชชู่ ผมอยากรู้ว่าโลงศพมันอยู่ตรงไหนนี่แหละเออตอนนี้อยากรู้อย่างเดียวคือโลงศพครับผมเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปตามลูกศรต่อครับผมอยากรู้ว่าลูกศรจะพาเราไปไหนนะครับผม ก่อนอื่นมาปิดประตูให้หน่อยครับผมขอบคุณนะครับผมอ่ะไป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 เราได้เวลาแล้วครับผมไป ลงไปข้างล่างครับผมเฮ้ยตามลูกศรไปตามลูกศรไป โอ้โหแค่จะลง แค่จะลงตามรูไปก็โอ้โหยากครับผมถ้าข่าวว่าใครกลัวที่แคบก็ขออภัยด้วยนะครับผมเอ้ยมันต้องเล่นในที่แคบครับเกมนี้ตอนนี้อ่า ไปต่อผมไม่รู้ว่าลูกศรนี่จะพาเราไปที่ไหนนะครับผม เออเออโอ้โหปัจเจท่ออ๋อของที่คุ้นเคยนี่ว่าปัจเจท่อโอ้โห นึกว่าอะไรอ่ะมาเดี๋ยวเราขุดข้างบนนี้ดีกว่าครับผมเออจะได้ไปง่ายๆหน่อยครับผมอ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละเออโอ้โหบอกเลยว่าสู้ชีวิตมากนึกว่านึกว่าขุดเหมืองนะครับผมตอนนี้โอ้โหยิ่งกว่าขุดเหมืองอีกเว้ยบอกเลยอ่ะตรงนี้ได้ไหมได้ไหมอ่ะแล้วก็ขุดไปอีกครับผมขุดไปอีกขุดไปอีก โอ้โหเกือบดูลืมดูเวลาครับผมอ่าตอนนี้ก็หนึ่งนาทีอยู่ไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังทันอยู่นะครับผมอ่าไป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 อ่า เออเออไปต่อครับผม แล้วก็ขุดไปต่อโอ้โห ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันให้ไปไหนวะเนี่ยเออเหมือนจะไกลเอาเรื่องเลยนะครับผมไอ้ลูกศรเนี่ย เออเว้ยอ่ะไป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 ต่อไปต่อไปต่อ ยังไงเราก็ต้องไปต่อครับผมไอ้ตอนนี้เหลือห้าสิบวิแล้วครับผมแต่ยังไงก็ต้องทันครับผมเออยังไงก็ต้องทันยังไงก็ต้องทัน อ่ารูบิกครับผมรูบิก อึ๊บ อึ๊บตอนนี้สี่สิบวิแล้วครับผม อ้าวลูกศรหายเฮ้ยลูกศรหายไปไหนวะ เออว่ะ โลงศพมันไม่อยู่แถวนี้หรอหรือยังไงครับผมเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอาไปไปไป เฮ้ยโลงศพหายเว้ย เออไอ้ลูกศรที่พาไปนี่ไม่รู้ว่า พาไปหาโลงศพหรือว่าพาไป อ่าอะไรนะ ผมโมงครับผมเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าให้ไปไหนนะครับไปไปไป ก็อย่างที่ว่าผมเราต้องมีจุดหมายครับผมจุดหมายปลายทางของเราก็คือตามลูกศรแต่เมื่อกี้ลูกศรหายไปแล้วอะเออ ทำไงเนี่ยวะ อ่ะเอาไปครับผมเอ้ยสามสิบห้าครับผมเออเรางกเรางกแค่อันเดียวเราก็เอานะครับผมเออขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมเอออยากรู้ว่าลูกศรนี่ มันหมดแล้วเหรอเมื่อกี้เอ้ยอันนี้ก็รองเท้าใช่ไหมห้าร้อย อันนี้ก็พั่ว เดี๋ยวเราเก็บเอาพั่วใหม่ดีกว่าครับผมเออรองเท้ามัน ผมไม่รู้ว่ามันช่วยแบบขุดเร็วจริงไหม เออถ้าช่วยก็ดีนะครับผมเออผมไม่หนีอยู่แล้วครับผมเอ้ย ไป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 ต่อไปต่อไปต่อครับผม อ่าลงไปลงไปโอ้โหแค่ลงตามหลุมนี้ก็นานแล้วนะครับผมเพราะว่ามันลงยากยากเออไปไปแล้วก็ลงตรงนี้เออ นิดเดียว นิดเดียว อ่า อ้าวแต่ว่าลูกศรหายไปไหนวะ เออ เนี่ยลูกศรหายไปแล้วครับผม ปึ๊บกดตรงนี้กดตรงนี้เออเออครีม อ่าแล้วก็ กดตรงนี้ต่ออ่ะ เอาแต่ว่าลูกศรหายไปแล้วอ่ะ หมายความว่าอะไร
Two hours later.
เมื่อกี้นี่ผมไม่เจอจุดหมายปลายทางของลูกศรเลยครับผมเหมือนลูกศรจะหยุดตรงเมื่อกี้เลยนะครับผมเอ้ยงงเว้ยสรุปแล้วเราไปไหนกันแน่ครับผม ไอ้ แสดงว่าเราน่าจะไม่เจอแน่ๆเลยครับผมไอ้ลูกศรนี่น่าจะหลอกเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเออพวกพลังขุดสี่สิบ อันนี้รองเท้าความเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ใช่ไหม ความเร็วในการปีนเหรออ๋อปีนขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับผม แต่ว่าผมว่าผมเอาพวกใหม่ดีกว่าเออเอาพวกใหม่ดีกว่าครับผมเราต้องเพิ่มความแรงครับผมเอ้ยเพราะว่าไอ้รองเท้าเมื่อกี้นี่มันไม่ได้เพิ่มความเร็วในการขุดไงถ้าเพิ่มความเร็วในการขุดผมว่าจะเอาอยู่เมื่อกี้ คือแต่ข้างล่างมันไม่เจอแล้วครับผม รู้สึกว่าไม่เห็นแล้วนะไอ้ลูกศรเนี่ยพาไปไหนไม่รู้ รู้สึกว่าลูกศรที่นำทางเราไปครับผมอืม มันสิ้นสุดไปแล้วอ่ะเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมโอ้ หมดเลยครับผมเออทำไงดีไหม เนี่ยหมดแล้วครับผมลูกศรตรงนี้ครับผมหรือว่าให้เราย้อนลูกศรไหม ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเราต้องขึ้นข้างบนก่อนครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวโดนครับผมเดี๋ยวโดนเออพักเที่ยงแล้วโดนเนี่ยผมพักเที่ยงแล้วโดนเก็บก่อนเก็บก่อนอ่า โหลืมดูเลยครับผมว่า มันจะพักเที่ยงแล้วนี่หว่าโอ้ยไปเอา energy มาซะเมื่อกี้เนี่ย เออเอ้ยรอบนี้สี่เลยว่ะรอบนี้สี่กองเลยครับผมโอ้โหเยอะขึ้นนี่ว่า อ่าได้แล้วครับผมเรียบร้อย แล้วเราก็รอทานข้าวครับผมเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอย่างไอ้กล้องวงจรเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ่อกล้องอะไรนะกล้องสองทางไกลของลูกพี่ใหญ่ของเราครับผมก็ยังไม่เจอนะครับผมเออไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับผม เอออันนี้เราก็งงงงเหมือนกันนะครับ อ่าอ่าอ่าเออว่าแต่ว่าไอ้เล่นบัสนี่เราเสีย energy ด้วยไหมเพราะยังไงเราก็ต้องกินข้าวอยู่ดีครับผม แปดสิบห้านะครับผมตอนนี้อ่ะลองเล่นดูว้าวอ้าว ไม่เสียครับผม ไม่เสียแต่ว่าเอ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 ากินคลุนคลุนแต่ว่าถ้าเราชุดเข้ามันจะได้อะไรไหมเนี่ยแหละสงสัยแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับผม ไปเลย อ่ะโอ้ ไม่มีแรงอ่ะ เหมือนเราไม่มีแรงเลยครับผมโอ้ยอ่ะ โดดจู เอา ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่แล้วครับผม เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวก็ได้อ่ะมามามา กินข้าวสักอืมผมว่านะอยากอืมอยากเก็บข้าวไว้ได้ไหมอ่ะเออ ข้าวไว้กินแบบช่วงบ่ายๆอะไรแบบนี้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่หิวข้าวอีกเนาะอันนี้แก้วน้ำเราหรือเปล่า โอ้โหแต่บอกเลยว่าแก้วน้ำโคตรจะสกปรกกันเลยครับผม เนี่ยโอ้โห ดูบ่ได้เลยครับดูไม่ได้เลย นี่โอ้โหอันนี้คือโซนครัวใช่ไหม อืม อันนี้สปินครับผม โอ้โหแต่ว่าใช้เงินในการสปินครับผมเดิมพันรวมหนึ่งเหรียญ ชนะได้สามร้อยอ่ะเริ่มลองลองดูลองดูลองดู เออเออเออโอ้ อย่างเกลือเลยครับผม โอ้โหอ่ะอีกสักอันหนึ่งครับผมไม่สนใจแล้วเหรียญเราเหลือแค่หนึ่งโอ้โห ยังคงเกลือเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้การเลยนะครับ โอ้เสียใจว่ะโอ้ตอนนี้ครับผมมันเหมือนสิ้นสุดแล้วอ่ะเหมือนไม่มีทางไปแล้วครับผม เอ๊ะหรือว่าให้เรามาตรงนี้แล้วก็ขุดขึ้นไปเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ เอ้ยโอ้โหเอา อ๋อเราเข้ามาได้นี่ว่า เออหรือว่าให้เรามาตรงนี้แล้วก็ขุดขึ้นไปครับผมเอาลองดูลองดู มันจะได้ผลหรือเปล่าครับผมเอ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่เข็มทิศนี่ว่าโอ้โห นึกว่ามีของดีอะไรครับผมโอ้โหอย่างใหญ่เลยครับผมรูบิกอ่ะลองดูครับผมลองดูว่าจะได้ไหม เอ้ยนะครับบนนั่นอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่ะขึ้นก่อนดีกว่าเออว่ามันคืออะไรวะ เหมือนโลงศพเลยครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู เดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนนะผมตอนนี้เวลาจะหมดแล้วครับผมเหลืออีกแค่ยี่สิบวิสุดท้ายครับผมโอ้โหใช่ใช่ใช่มันมีสี่กองนี่หว่าไม่ใช่สามกองครับผมโอ้โหลืมเลยแต่ว่ายังไงก็ทันอยู่ดีครับผมโอ้โหเหลือสิบห้าวิครับผมเออ ทันครับทันครับ อ่ะมาได้มาได้ต้องการ energy เพิ่มครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วครับผมว่าไอ้ข้างบนเมื่อกี้เนี่ยมันใช่โลงศพไหมเอ่ยเออแต่ว่าเราจะขึ้นยังไงครับผมเออแค่นั้นแหละ ประเด็นเลยคือเราจะขึ้นยังไงเนี่ยแหละเอ้ย เพราะว่าเราขุดตรงเลยใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ยแบบตรงขึ้นข้างบนเลยอ่ะเออเอามาขอน้ำ energy หน่อยครับผม ผมต้องการน้ำ energy energy โอ้โห พูดติดขัดละต้องการน้ำ energy อีกครับผมเราจะขุดไปดูอีกรอบนึงเมื่อกี้เนี่ยสงสัยเหมือนจะเป็นโลงศพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะไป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 เอ้ยเกือบตกอ่ะไปไปไปลงไปต่อครับผมลงไปต่อเออเออเออ อึ๊บ อ่ะได้แล้วครับผมแล้วก็ ดูตรงนี้ต่อ ตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ยที่เราขุดขึ้นไป มันเราเดินไปได้นะตอนแรกอ่ะนี่ไงครับผมเดินไปได้จริงด้วยใช่ไหมเอาไม่ใช่หรอ ที่เราขุดไปเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อันนี้คือที่ไหนวะเนี่ย อึ๊บ อันนี้เติม เร็วหน่อยครับท่านผู้คุมครับผมเออไม่มีอะไรให้ครับผมเออไม่มีไม่มี หมดแล้วครับผมวันนี้อ่า ขอน้ำ energy ครับผม ขอบคุณครับ เอาเรามาอยู่หลังกรงได้ไงนี่ อ่ะต่อเลยต่อเลยต่อเลยไม่ต้องให้มันเสียเวลาครับผม มาปิดประตูให้หน่อยครับผมเร็วๆเลยครับเออ ไปยังไปละไปละ แล้วก็ลงมาดูอีกครับผม มาอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ย มาอยู่ตรงไหนวะ ปึ๊บลองลองลองลงไปดูครับผมอ่าลงไปดูใหม่ลงไปดูใหม่ รู้สึกว่าเวลามันจะเยอะขึ้นเอ้ยเวลามันสั้นจริงๆครับผมช่วงนี้ เออเราก็เลยต้องรีบหน่อยนะครับ อึ๊บนี่ไงใช่ไหมอันนี้คืออะไร นี่ไงนี่ไงก็เลยสงสัยว่าอันนี้คืออะไรครับผม เออนี่อึ๊บอึ๊บรูบิกออกไปก่อนรูบิกน้อย ครีมครับผมออกไปก่อนอ่านี่ไงอันนี้คืออะไรครับผม มันใช่โลงศพไหมเอ่ยอ่าเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บหรือว่ามันเป็นหินครับผม แต่หน้าตาเหมือนหินมากเลยนะ เออว่ะผมว่าหินมากกว่าว่ะ เออเนี่ย ผมว่านะไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นหินนะครับผมไม่น่าจะใช่โลงศพนะครับผมอุ้ย ยิ่งคิดยิ่งปวดหัว มันยังไงกันแน่ครับเนี่ยโอ้โห อะ แล้วก็ต้องทำต่อครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ครับผมเออยังคงสงสัยอยู่อ่ะไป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  เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค เรียกท่านผู้คุมเลยครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับผม เฮ้ยมาเลยครับมาเลยครับเออแล้วก็เอาไปเลยเอาไปเลยสี่สิบทิชชู่ครับผมตอนนี้ รีบครับผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรครับผมไอ้เอาเก็บก็เก็บยักษ์ไว้เออไปเลยไปเลยไปทำไม อ่ะมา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  ขนมปังครับผม แล้วก็ปิดประตูเลยเออ ปิดแล้วใช่ไหม อ่ะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว มาเลยครับผมมาเลยครับเออ ไปไหม ต่อครับผมต่อครับผมอยากรู้ว่าคืออะไรครับผมโอ้ย ปัญหาชีวิตจริงๆเลยนะครับตอนนี้ อ่ะเอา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 แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออว่ะทำไมเราไม่ขึ้นไปขุดดูตรงนี้เออใช่เนี่ยมันมันมันเหมือน หินมากกว่าครับผมเออมันเหมือนหินมากกว่านะมันไม่น่าใช่โลงศพนะครับผม เออเนี่ย เนี่ย ผมว่าหินนะครับผมผมว่าหินมากกว่าครับ อ่ะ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  เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนครับผมขึ้นไปก่อน อ่า เราก็ดูตามลูก ไอ้สี่ทุ่มแล้วนี่หว่าโอ้สบายละ งั้นเราก็ดูตามลูกศรนะผมว่าลูกศรไปตรงไหน อ่าประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ลองขุดตรงนี้ดูอืมลองขุดตรงนี้ดูครับผมเอออ่าไปใช่ไหมถูกทางใช่ไหมถูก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  อยากรู้ว่าตรงนี้ตามแบบนี้เออเราก็คิดตรงนี้ เอ้านี่ไงมาถึงแล้วโอ้โหน่าจะเป็นหินจริงๆด้วยครับผม เออเนี่ยก้อนใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยนี่มันหินนี่ว่า อุ้ยเนาะ โอ้เสียใจว่ะอุตส่าห์มาทั้งทีผมโอ้โหมาเจอก้อนหินใหญ่ครับผมนี่ไง จริงด้วยครับผมคือก้อนหินแน่ๆเลย โอ้โห อึ๊บ เนี่ยก้อนหินครับผมก้อนหิน นี่เออเออนี่ก้อนหิน ผมไปได้ผมคือก้อนหินนะครับ ว่าแต่ก้อนหินอะไรอ่ะ อืมไม่รู้เหมือนกัน เราเราเออเราเก็บของไปด้วยดีกว่าครับผมโอ้โหตอนนี้บอกเลยว่า ของเต็มครับผมตรงนี้โอ้โหไปไปไปเก็บไปให้หมดครับผม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผมเงินแล้วก็ ครีมใช่ไหมอ่าครีมแล้วก็นี่ด้วยครับผมโอ้โห สรุปแล้วเราไม่ได้คำตอบอะไรมาเลยครับผมจากตรงนี้ครับผมโอ้ย ผมนึกว่า ลูกศรจะพาไปที่ดีๆผมโอ้ไม่ใช่ว่ะ งั้นเราเออผมเลยคิดว่าจะลองย้อนศรดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเออถ้าย้อนศรไปนะครับผมเผื่อมีอะไรอยู่ตรงย้อนศรไง เอ้ย พลังงานหมดแล้วครับผมอ่ะขึ้นไปนอนดีกว่าเออจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับผม เออ เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็เก็บของลงไปเลยครับผม อ่าแล้วก็ปิดได้ไหมปิดได้ไหม เออเอ้ยตกอีกแก นอนเลยครับผมนอนเลย เออ จากโรงรถที่ควรจะถึงจุดอุโมงค์มีถนนสองสายไปยังเกาะข้างเคียงแล้ว ซ่อนเฮลิคอปเตอร์ไว้ตรงนั้นโอ้โหผมว่าไม่ได้จบหรอก เพราะว่ามันไม่รู้ว่ายังไงครับผมตอนนี้เออไปไปเอเนจีครึ่งนึงก็เอา เราจะรู้ว่ามันคืออะไรข้างล่างครับผม เราจะย้อนศรไปดูว่าเอ้ยย้อนศรนี่มันจะมีอะไรนะครับผม เออไปไป เออแล้วก็ย้อนศรไปครับผม ย้อนศรไปดูเผื่อมีอะไรตรงย้อนศรนะครับผม เออเผื่อเราแบบ ทำภารกิจเกินมาอะไรแบบเนี้ยเออ อ่ะลองดูลองดูครับผม เอา ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม เออไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ย เออเฉียดจุย ไปขึ้นดีกว่าครับผม แฟบ